สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้นะครับ ก็จะมาใส่ปุ๋ยให้กับทุเรียนนะครับ ปุ๋ยที่จะใส่ให้วันนี้ ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ย อินทรีย์ไปแล้ว วันนี้ก็เป็นการครบรอบการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ปุ๋ยที่จะใส่ให้วันนี้ก็จะเป็นปุ๋ย สิบสอง สาม สามนะครับ อันนี้ครับ ผมได้เตรียมมาแล้วนะครับ ก็มีการตัก ตักออกจากถุงนะครับ ตักออกจากถุงแล้วก็มาใส่ มาใส่ที่ถังเอาไว้แล้วนะครับ ก็จะใส่ทีละประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไปหว่าน ถ้ามันหมด ก็จะ กลับมาเอาใหม่นะครับ แต่ส่วนมากแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ไม่เยอะไม่เยอะนะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือว่าปุ๋ยเคมี ส่วนที่ผมใช้เยอะก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับรอบก่อนผมใส่ไปนะครับ ก็ใส่ทุกหนึ่งเดือนนะครับปุ๋ยอินทรีย์ อินทรีย์เคมีก็จะใส่อยู่ที่ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เกือบเกือบสองเดือนนะครับ ถึงมาใส่นะครับ ไปดูกันนะครับ ดูทุเรียนนะครับก็จะใส่ ที่สองต้นนี้ไปก่อนนะครับเริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทุเรียนต้นคู่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า จะสังเกตเห็นนะครับว่า ทุเรียนต้นนี้กำลังมีใบอ่อนพอดีนะครับ นี่ครับ ก็เป็นจังหวะที่ดีพอดีนะครับ เป็นจังหวะที่ดีเลย ที่จะให้ปุ๋ยนะครับ ถ้าไม่มียอด ก็ใส่ไปเลยนะครับ แต่ละต้นมันก็อาจจะมีการแทงยอดไม่เหมือนกันผมก็จะใส่ไปเลย แต่ต้นนี้มีมียอดออกมานะครับ ต้นเล็กก็ไม่มีนะครับ ทุเรียนสองต้นนี้ก็เป็นต้นคู่ ก็เป็นต้นที่มีปัญหา ต้นนี้มีปัญหาในเรื่องของเชื้อรานะครับผมก็ตัด ตัดตรงเนี่ยกลางลำต้นนะครับ ตอนนี้ใบก็ออกเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกานะครับบ่ายสี่โมงนะครับ ก็เป็นเวลาให้ปุ๋ย หลังจากให้ปุ๋ยแล้วนะครับ ผมก็จะให้น้ำตามนะครับโดยการเปิดสปริงเกอร์ใส่นะครับนี่ ต้นขนาดนี้นะครับ ต้นขนาดนี้ จะใส่ จะใส่ กี่กำมือดีนะครับ จะใส่ปริมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ประมาณสามเม็ดนะครับสามเม็ดกว่าๆนะครับหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ด ประมาณสามเม็ดยี่สิบเซนต้นนี้นะครับ ต้นนั้นก็ นั่นนะครับก็ไม่ไม่โตเท่าไหร่นะครับจากการที่เราตัดลำต้นออกไปนะครับ ต้นนี้ผมจะใส่ ทั้งสองต้นนะครับ จะใส่รวมๆกันแล้วก็คือสี่กำมือนะครับ ประมาณสี่กำมือผมจะไม่ใส่เยอะนะครับ จะใส่อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ผมได้ตัดหญ้าลงไว้แล้วนะครับตัดหญ้าเตรียมไว้แล้วนี่ครับ โดยการตัดลงลงไปที่ เกือบเตียนนะครับก็ถือว่าเกือบเตียนก็แล้วกันนะครับ ถ้าเตียนก็ต้องเอาลงอีกนะครับ อันนี้ผมก็วางใบมีดแบบแบบไม่ไม่แนบไม่แนบกับหญ้าไม่แนบกับพื้นดินเกินไปนะครับมันจะมีที่รอง ก็วางไปแบบตัด ตัดไปไม่ไม่ลงลึกนะครับ นี่ครับหญ้าประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็มา มามาดูตรงนี้นะครับ อาจจะให้เพื่อนๆดูว่าการที่ตัดหญ้านะครับช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนผมจะตัดลงประมาณนี้ไม่ถึงกับเตียน ก็จะจะสังเกตเห็นรากของทุเรียนนะครับนี่ครับ นี่ครับรากของทุเรียนนะครับ รากของทุเรียนมันจะอยู่ในพงหญ้านะครับอันนี้ผมดึงออกผมดึงหญ้าออกมันก็เลยเห็นนะครับ ตัดหญ้าลักษณะนี้นะครับ มันก็จะเป็นการช่วยเซฟรากของทุเรียนนะครับ มันจะไม่โดนแดดซะซะเต็มๆนะครับหญ้าตัวนี้มันจะช่วยบัง บังแสงให้นะครับ นี่ครับผมตัดลงถ้าจะ ถ้าจะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณสองเซน นะครับสองเซนกว่าๆนะครับ เนี่ยที่เห็นเนี่ยครับ ผมก็จะตั้ง ตัวนี้ไว้ตรงนี้นะครับตั้งถังถังถังปุ๋ยนะครับ ผมก็จะเริ่มหว่านจากตรงนี้ไปนะครับ อาการหว่านปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ลักษณะการหว่านผมก็จะหว่านให้ห่างจากโคนต้น มาประมาณคืบกว่าๆนะครับ คืบกว่าๆก็น่าจะประมาณ ฟุตหนึ่งนะครับประมาณสามสิบเซนนะครับ อาจจะไม่หว่านชิดโคน ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ หว่านชิดโคนเลยนะครับ การหว่านปุ๋ยนะครับ ผมก็จะหว่าน ทีละอย่างทีละตัว ปุ๋ยอินทรีย์เคมีกับปุ๋ยอินทรีย์ เราสามารถผสมกันได้นะครับหว่านทีเดียวก็ได้ แต่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีจะไม่หว่านชิดโคนต้น ผมถึงได้แยก หว่านทีละตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะหว่านนะครับ ลองหว่านไปดูนะครับ ต้นนี้นะครับสองต้นนี้ประมาณสี่กำมือนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่ไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีแบบนี้นะครับ เริ่มเลยนะครับ อันนี้ครับหว่านให้ห่างจากโคนต้นมาประมาณฟุตหนึ่งนะครับนี่เราหว่านไปนะครับนี่เอานี้นะครับนี่ครับนี่ครับ หว่านไว้ก่อนนะครับนี่ จากนี้ก็ ที่ปลายทรงพุ่มเลยนะครับ แล้วก็หว่านกระจายไปนะครับ เนี่ย มันก็ไม่หนานะครับไม่หนานี่ครับหว่านเนี่ยประมาณฟุตหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ นี่ถึงนี้แล้วนะครับ อันนี้ครับหนึ่งกำมือนะครับถึงตรงนี้นะครับ จากนั้นมา หนึ่งกำมือ อ่าอีกหนึ่งกำมือนะครับอ่าต้นนี้มันก็พื้นที่ไม่เยอะนะครับมันเป็นต้นเล็กอ่ามันเป็นต้นเล็ก อ่าเราก็จะหว่านไปอีกนะครับหว่านหว่านหว่านไป อ่าอีกกำมือหนึ่งมันน่าจะถึงตรงนั้นนะครับ หนึ่งอ่าสอง กำมือที่สามก็จะหว่านมาอีกนะครับหว่านเข้ามาตรงนี้ อ่าแล้วก็กลับไปตรงนั้นนะครับไปถึงตรงนั้นกำมือที่สี่มันก็จะมาถึงถังพอดีนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อ่าการหว่านปุ๋ยนะครับ อ่าวันนี้ก็ มาหว่านปุ๋ยช่วง อากาศ เริ่มที่จะเย็นนะครับ สี่โมงเย็นนะครับหว่านปุ๋ยแล้วก็จะให้ให้น้ำตาม อินทรีย์เคมีนะครับ ก็จะใส่เฉพาะ ทุเรียนที่ไม่มีดอกนะครับ ทุเรียนที่มีดอกใส่ไม่ได้นะครับใส่ไม่ได้ จะใส่เฉพาะ ต้นที่ไม่มีดอกนะครับใส่ไปนะครับ มันจะเป็นไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนมันจะสูงนะครับ ยอดออกมาพอดี มันก็จะดึงยอดนะครับดึงยอด ทำให้ใบเนี่ยมันไหลออกมานะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมต้องหว่านปุ๋ยต่อนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมครับผม คนเกษตรครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ